สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก้อยมีแป้งตัวเด็ดตัวใหม่มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะคะ ซึ่งก็คือนี่เลยค่ะ แป้งของ Little Baby Collagen Powder ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเป็นเจ้าแรกของไทยเลยนะคะ ที่ใส่คอลลาเจนเข้มข้นลงไปในเนื้อแป้งเลย ซึ่งคุณสมบัติของแป้งตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการคุมมันทำให้เราเนี่ยผิวไม่มันระหว่างวัน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสำหรับประเทศไทยที่อากาศร้อนแบบนี้นะคะ เขามีกันแดดอยู่ด้วย มี SPF ถึง 40 เลยทีเดียวค่ะ อันนี้เนี่ยก้อยลองแล้วบอกว่าประทับใจมากนะคะ แล้วก็รู้สึกเลยว่าหน้าดูเด้งดูเด็กโดยที่ไม่ต้องง้อศัลยกรรมเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาลองทาให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็ตอนนี้นะคะผิวหน้าก้อยเนี่ยก็คือไม่ได้ลงแป้งเลยจะเห็นถึงความมันความอะไรนี่แบบเรียลมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาลงแป้งให้ดูกันค่ะว่าเป็นยังไง นี่เลยตัวแพคเกจจิ้งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เปิดออกมาปุ๊บ ก็จะมีกระจกให้นะคะ แล้วก็มีตัวซีลที่เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็มีนี่ตัวพับมาให้นะคะ ก็คือใช้ได้เลยพกพาสะดวกมาก ตลับเป็นพลาสติกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กลัวว่าแบบว่าใส่ไปแล้วจะตกแตกเนี่ยไม่ต้องกังวลใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวก้อยทาให้ดูนะคะ มันมีความแบบกลืนไปกับผิวมากๆเลยนะคะ จากกล้องเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าความมันความวาวเมื่อสักครู่เนี่ยหายไปเลย นี่เลยค่ะ อันนี้เทียบให้ดู อันนี้หน้าข้างที่ไม่ได้ทานะคะ จะเห็นว่ามีความวาวอยู่ ส่วนหน้าข้างที่ทาเนี่ย ก็จะมีความกริบ ในที่นี้ก็คือไม่เห็นความวาวจากเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะลงให้ดูทางหน้ากันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็คืออันนี้จะเป็นหน้าก้อยที่ลงทั้งหน้าแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกได้เลยว่าหน้าเนี่ยดูเรียบเนียนกริบขึ้น เรามาทดสอบประสิทธิภาพการกันน้ำของแป้ง Little Baby Collagen Powder ตัวนี้กันค่ะ นี่นะคะฉีดสเปรย์น้ำแร่เข้าไปแบบฉ่ำๆเลย แล้วก็เดี๋ยวก้อยจะใช้ทิชชู่นะคะในการซับหน้า นี่จะเห็นว่าไม่มีแป้งติดออกมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้แป้งตัวนี้นะคะ ก็มั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีการหลุดลอกละลายในระหว่างวันที่เราเจอเหงื่อหรือว่าความร้อนใดๆนะคะ ที่จะต้องทำให้แป้งละลายเนี่ยเมื่อใช้ Little Baby Collagen Powder แล้วเนี่ยหมดห่วงหมดกังวลเลย จะบอกว่าแนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหาแป้งคุมมันที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนบำรุงผิวไปด้วย แล้วก็กันแดดไปด้วยในตัวครบครันมากๆ ของถูกและดียังมีอยู่นะคะ ไปหาซื้อกันนะคะ